ก็มาพบกับเราสองคนนะคะที่บูธของ Acer นั่นเอง เห็นสาวสวยแบบนี้วันนี้รับรองได้เลยนะคะว่ามีเกมสนุกๆ มาให้กับทุกท่านได้ร่วมสัมผัสกันแน่นอนเลย
ยินดีต้อนรับสู่บูธ Acer นะครับ วันนี้เรามีสินค้านวัตกรรมมากมายนะครับ แล้วก็สินค้าโปรโมชั่นราคาพิเศษด้วย โน้ตบุ๊ก Core ไอ ห้า นะครับ การ์ดจอแยกนะครับ ราคาแค่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เองนะครับ โปรเจคเตอร์ฉายภาพ สาม ดี นะครับ โน้ตบุ๊ก สาม ดี นะครับ โน้ตบุ๊กที่เป็นทัชสกรีน แล้วก็เดสก์ท็อปที่เป็นทัชสกรีนนะครับ
นี่เลย Innovation Unlock นะคะ Power by Acer กับ Intel นั่นเองค่ะ
ของรางวัลนะคะเป็นโน้ตบุ๊กค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
คุณน้องสาธิตได้ไหมคะว่าเล่นยังไง ใครที่มีคะแนนนำนะคะ แล้วก็มีคะแนนที่สูงสุด คนนั้นก็จะได้รับไปในส่วนของโน้ตบุ๊กนะคะ Acer Aspire สี่เจ็ดศูนย์ สี่ จี นั่นเองนะคะ
ก็จัดโปรโมชั่นอยู่ที่งาน commart นะครับ ก็อยาก เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมบูธของ Acer ที่งาน commart นะครับ